วันก่อนค่ะ แม่ไปส่งลูกที่มหาลัยเดินไปเข้าห้องน้ำหญิงนะคะกำลังล้างมืออยู่ดีๆ ได้ยินเสียงสาวๆกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ ตะโกนกัน นะว่าเฮ้ยเซ็งว่ะ คืนนี้เจอกันที่เดิมนะ อยากเมาว่ะ จะได้หลับๆไป แม่ยืนอยู่ข้างๆนะคะ ใจคิดเออเดี๋ยวนี้เด็กเขาก็พูดกันแบบนี้ตรงๆเลยเนาะแต่จริงๆ ไม่ต้องรอแอบมาได้ยินในห้องน้ำนะคะ ลูกแม่ก็เล่าให้ฟังบ่อยค่ะว่าแม่เมื่อคืนไปร้านเหล้านั่งฟังเพลงเห็นเพื่อนเมาวีรกรรมเยอะตลกมากเลยสนุกมากๆเลยเล่าไปหัวเราะไปนะคะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องปกติของชีวิตเด็กมหาลัยนะคะ เหมือนประโยคคิดที่ชอบพูดกันค่ะว่าออกไปใช้ชีวิตนะเออแม่ก็ฟังไปนะฟังบ้างยิ้มบ้างหัวเราะบ้างนะมีบางทีค่ะแอบแย่งลูกพูดเหมือนกันนะเพราะว่าแม่ก็อยากเล่าวีรกรรมตัวเองสมัยเรียนมหาวิทยาลัยให้ลูกฟังเหมือนกันนะคะฟีลแบบเฮ้ยแม่ก็เคยทำบางอย่างขึ้นหนักกว่านี้อีกแย่งกันเล่าไปมานะแล้วอยู่ๆแม่ก็คิดเออแล้วจะบลัฟลูกกันทำไมวะเนี่ยก็หัวเราะกันไปขำๆนะคะแม่เล่ามาแบบนี้ค่ะเพราะอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะคะที่เด็กมหาลัยจะชวนกันไปกินไปเที่ยวไปฟังเพลงหลังเลิกเรียนแต่ตอนที่แม่ได้ยินประโยคว่าอยากเมาว่ะจะได้หลับหลับไปนะคะมันทำให้แม่มองคำว่าออกไปใช้ชีวิตของเด็กมหาลัยออกเป็นสองแบบค่ะแบบแรก ก็คือกลุ่มที่เครียดแบบปกติก็อยากออกไป enjoy ชีวิตหลังสอบเสร็จงานกลุ่มเสร็จส่งโปรเจกต์เสร็จแล้วเพื่อนก็จะบอกว่าไปเว้ยร้านเดิมไปหัวเราะไปเมาไปฟังเพลงไปเต้นไปกินของอร่อยๆเมากันหน่อยๆขำกันนิดๆแล้วกลับหอตื่นมาก็เนาะหัวระบมเล็กน้อยนะคะแต่ก็ยังสามารถลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อได้นะคะความเครียดแบบนี้ค่ะแม่เข้าใจเลยสมัยแม่ก็มีอย่างบ่อยเลยด้วยซ้ำนะคะแม่มองว่าแบบนี้มันคือความเครียดแบบปกติของชีวิตนะคะทุกวัยมีมุมแบบนี้ทั้งนั้นนะคะแต่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่แม่แอบเป็นห่วงนะคะก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่แค่ไปสนุก แต่คือ หนีไปหาที่ซ่อนนะคะประโยคอย่างอยากเมาว่ะจะได้หลับหลับไป หรือช่วงเนี้ยแม่งเครียดเหลือเกินกูจัดหนักให้ลืมหมดเลยดีกว่า ฟังแล้วมันคนละอารมณ์กับสาย enjoy ใช่ไหมแบบแรกสมองมันอยากพักนะคะแต่อันนี้ค่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนสมองมันทนทุกข์ไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะเลยต้องหาทางปิดสวิตช์ตัวเองชั่วคราวตรงนี้ล่ะค่ะที่แม่ไม่ค่อยสบายใจนะคะและคิดถึงประโยคที่เคยได้ยินว่าสมองที่ทนทุกข์ไม่ไหว สมองจะแสวงหาความสุข แบบผิดๆนะคะ เด็กที่เลือกหนีแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ แต่เพราะตอนนั้นค่ะ สมองมันคิดได้แต่ว่าช่วยทำยังไงก็ได้ ให้กูไม่ต้องรู้สึกแบบนี้ไปสักพัก หันไปหาเหล้า หายาสารพาเพลินทั้งหลายนะคะ เพื่อให้สิ่งเหล่านี้มาช่วยปิดเสียงในหัว มาปิดความคิดฟุ้งซ่าน ปิดความกลัว ปิดความเหงามาก่อนเนาะ แม่ก็ไม่ได้นั่งมา มานั่งตัดสินนะคะ ว่าเด็กสมัยนี้มันแย่ มันดื่มเหล้า มันเที่ยวกลางคืน พอจะให้พูดนะคะ มีวีรกรรมที่สาหัสไม่แพ้กัน แต่สิ่งที่แม่เห็นว่ามันต่าง นะคะ ก็คือเมื่อก่อนค่ะ เราไปฉลองหลังสู้เสร็จ สอบเสร็จ งานเสร็จ แต่มันไม่ใช่แค่ความเครียดในเรื่องของเกรด แต่เครียดเรื่องชีวิตทั้งชีวิตที่ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะ สมองค่ะก็เลยต้องหาวิธีการหนีที่เร็วที่สุดนะคะ อะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกสบายแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ปัญหาค่ะ คือของที่มันสบายแป๊บเดียวแบบนี้ มันมักจะทิ้งรอยร้าวยาวๆไว้ทีหลัง ทั้งกับร่างกาย กับความสัมพันธ์ กับเงินในบัญชี กับสุขภาพกาย สุขภาพใจของเราเอง แม่ไม่ได้จะมาบอกนะคะว่า ห้ามไปดื่ม ห้ามไปเที่ยว เพราะแม่รู้ว่าคำว่าห้ามเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ แม่แค่อยากชวนค่ะ จะพิมพ์ในแชทนะคะว่า เฮ้ย คืนนี้เจอกันที่เดิมนะมึง ลองถามใจตัวเองสักนิดค่ะว่าวันนี้เราอยากไปเพราะเราอยากสนุก อยากไปคลายเครียด หรือเราอยากไปเพราะว่าเราไม่อยากรู้สึกอะไรแล้วนะคะ ถ้าคำตอบคือไปสนุก ไปเจอเพื่อน ไปหัวเราะบ้าง จัดเลยค่ะ ชีวิตมันต้องมีมุมแบบนี้บ้างเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าลึกๆแล้ว คืออยากไปเมาเพื่อให้คืนนี้หลับๆไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะ หรือไปเอายาที่มันไม่ดีมากดหัวใจกดสมองตัวเองไว้ก่อนนะคะ แม่อยากให้หนูๆนะคะ รู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเที่ยวเรื่องดื่มแล้ว แต่มันคือสัญญาณที่จะบอกว่าสมองกับหัวใจเรากำลังไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ หลายคนเมาจนร้องไห้นะคะ หลายคนเมาและพูดแต่เรื่องบ้าน เรื่องอนาคต หลายคนถึงขนาดเมาแล้วหลุดประโยคว่ากูไม่อยากอยู่แล้วว่ะ อันนี้นะคะไม่ใช่แค่เมาและพูดเล่นนะ แต่สำหรับแม่มันคือภาษาของสมองค่ะ ที่กำลังจะบอกว่า กูเหนื่อย กูทนไม่ไหวแล้ว กูเลยต้องหาทางหนีแบบนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ ถึงเป็นคนหนึ่งที่พอเครียดเมื่อไหร่ คำแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวคือ คืนนี้ขอเมาหนักๆก่อน แม่ก็คิดว่าสมองของหนูคงเหนื่อยมากแล้วจริงๆนะคะ ก็ หนูสมควรที่จะหาวิธีเอาตัวรอดนะคะ แต่ต้องเป็นแบบที่ไม่ทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ แต่แม่เชื่ออย่างหนึ่งค่ะว่าถ้าวันไหนมันหนักจนทนไม่ไหวจริงๆ การที่เราได้คุยกับใครสักคนที่ จะฟังเราจริงๆนะคะ จะเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ก็ได้ รุ่นพี่อาจารย์หรือคนในครอบครัวใดๆก็แล้วแต่ที่พอคุยกันแล้ว มันทำให้เรารู้สึก สบายนะคะ มันช่วยให้สมองเราไม่ต้องวิ่งไปหาความสุขแบบผิดๆเนี่ย มันก็ช่วยหนูได้เยอะค่ะ ก็แค่หนูเริ่มรู้ทันมันนะคะ แล้วค่อยๆหาค่ะ ค่อยๆหาทางพัก ที่จะไม่ทำร้ายตัวเองทีละนิดนะคะ เอาจริงๆทำได้แค่นี้นะคะ แม่ว่าหนูก็โคตรเก่งมากเลยสำหรับชีวิตเด็กมหาวิทยาลัยในยุคนี้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ